คืน
ตัว
อันนี้ตัวนี้น้
มาเลยค่ะเดินตามไปค่ะราคา
มามามา
channel นะคะวันนี้เราจะพาไปสำรวจปลานะคะ
ำปลากระพงนะครับปลา เราลองได้ก็ได้ครับรอน้ำเย็นคืน
ปลาปลาปลา
ปลากินเนื้อนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปลากินเนื้อค่ะ
ปลากินเนื้อ
โอ้ my god
เอ่ออันนี้
มันดอน
เป็น
มัน
มันดอน
เป็นเก๋า
โดนอ่ะปลามันโดน
เก๋าหมุกตัวประมาณสี่โลสามโลสี่โลนะครับ
มันดอนแหละตอนนี้มันดอน
อืม
เก๋าเก๋าหมุกนี้มาเลเซีย มาเลเซียจะชอบหมาครับ
โอ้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 
โอ ลอยลอยลอยไม่กินมันจะกินในพักลาลังลาวัง
อ่า
ไอ้ถาหล่นไปแล้วมันกินเท่านั้นแหละ
ครับ ตัว
โอ้
ไป
ตัวเท่าเลยนี่
ดอนจังดอนจัง มันอะ
อ่าส่วนนี้เราจะเห็นในน้ำจืดนะครับโดย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากค่ะ
โดยปกติ ตอนนี้มันกลายเป็นปลาซ่องน้ำเอ
แต่ปลาสอง่น้ำ
อเสื้อต่อครับ เสื้อผลน้ำหรือว่าเสื้อต่อ
อ๋อ
อืม
แต่น้ำลงบางทีอาจจะไม่ค่อยมาผล
อ๋อนี่น้ำได้จากไปนะ
เดี๋ยวขยับขยับไปอีกก็ได้ครับ ได้เห็นได้เห็นยุ่ง
มาล่อล่อล่อเอาเหยื่อล่อแล้ว
ครับ
มันกินเยื่อเยื่อเยื่อปลานั่นรู้มันเนี่ย
ครับ อ่าถ้ามันคืนเนี่ยมันจะผลผลน้ำเลยครับ ผลในเยื่อลดลงไปแล้วมันจะกินเยื่อ
แกะอยู่อร่อยนะ
อ๋อมันจะกิน
เดี๋ยวหลบนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่กระชังเขาก็
บางทีช่วงน้ำลงน้ำเฉียวเฉียวๆ
อืมดูดูมาแล้ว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 
อ่ามาแล้วครับ
โอ้เนี่ยตัวช่วยเนี่ย
ผลแน่นอน
ปลาช่วย
ใต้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 
มาแล้วค่ะมา
ปลาอะไร
มาแล้ว
แล้ว
ปั๊บอ่
อื
เอ้
า
เขาพ่น
มพอ
ย
ใส่
ให้มันพอนิดด้วยจ้าพอนิดด้วย
เขาพ่นใส่
ทันไหม
ดูปรัดไปเลี้ยงไปให้รู้มันกินแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผลแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไร
เร็ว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 บุบบุบบุบ
เขาผ่อนนะ
จุ๊บ
มาแล้วค่ะ มันเริ่ม
แม่
ไม่ใช่
มาแล้ว
ไว้หน่อยคนเล่มันนี่เนี่ย
นิ่งๆนิดนึงครับ
ดูนี่ขี้โปนี่
ตามันเร็วมาก
ขี้โปนี่ขี้โปนี่
เข้ามาทำอะไร
มันเห็นคนนี่มันเห็นนี่
ยับเลย ยับเลย
ปลาอะไรที่เขาเรียก
ยบยบไปไปเห็นตัวไงยบมันงอน
ไม่อ่านมา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราหั่นลังมันก็ฝน
มันมันพ่นทำไม
ไม่อ่านมา
เนี่ย
มันกลัว
มันมาแล้ว
ใจเย็นเย็น
มันพ่นอะไร
อ่ามาเต็มมาได้ฝน
เอ้
อ่
อ่
น่
ย
าครับ
แล้วแล้วพอเอาอะไรพ่นออกมากี้
า
เออมัน
น้ำ
มันจะใช้การฮุบน้ำเข้าไป
น้ำ
อืม
แล้วมันอัดไว้ครับแล้วมัน
มันเอาเอา
เราดู
ดัน
น้ำพ่นแม่
ไอ้ฮะกัน
เหมือนเหมือนตัวปลาออกมานะ
อืม
อ่ามันผลน้ำ
ไม่ใช่นะ
ไม่พ่นน้ำ
ครับ
โอนตาเออได้ได้ได้
น้ำ มันใช้ใช้การการ
อ๋อ
อ๋อ
อัดน้ำเข้าไปใน
พอ
จับตาดีๆนะคะ
อ๋อเขาเขาเขาพ่นน้ำจะเอาปลาอันนี้
ค่ะ
ใช่พ่นน้ำเพื่อให้
อ่า
อ๋อ
ปลาหล่นครับพอปลาหล่น
อ๋อ
หลังบุเลยนะ
มันก็จบ
พ่นน้ำจะเอาเนื้อปลาพ่นน้ำจะเอาอาหาร
ดูนะ
ปกปกติในธรรมชาติมันจะพ่นแมลง
โอ้มา อืม
พ่นมันแมลงระยะหวังผลมันเนี่ยหนึ่งหนึ่งเมตรได้ครับ
อืม
แม่แม่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาทางนี้ก่อนก็ได้ครับ
มาผลไม่ได้ผลนะปาไม่ผลนะ
อ่า
โอ
โอ้
ตัวน้ี้
ได้ตัวนี้อร่อย
หมดแล้ว
อะไรนุ้ย
สิงโตไหมอะ
ปลามังกร
มังไหนมังกรนะ
ใช่ไหมอันนั้น
อ่า ตัวนี้หูปอครับหูช้าง
สิงโตนี่ โอ้
เวลาอยู่ในจานเขาเหลีย
สวยเลย
อืม
ครับ
นี่
อุ้ยตัว